สวัสดีครับ ผมชื่อเกตครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง ถ้าทรงผมเราผิดระเบียบ เราจะถูกลงโทษอย่างไร ต้องย้อนไปสมัยที่ผมอยู่มอต้นครับ ตอนมอต้นเนี่ยจะมีการตรวจผมและนักเรียนทุกคนต้องตัดผมให้ถูกระเบียบ และเมื่อถึงวันตรวจผมเนี่ยนักเรียนที่ยังไม่ได้ตัดผมหรือตัดผมผิดระเบียบ คุณครูก็จะให้กลับไปตัดผมใหม่ครับ และมาตรวจในวันถัดไป ส่วนนักเรียนที่ยังตัดผิดระเบียบ ผมยังยาวอยู่ ก็จะถูกลงโทษด้วยการหักคะแนนหรือว่าตีนะครับ ถามพี่หน่อยครับ สมัยก่อนพี่ไว้ผมยาวได้มากแค่ไหน และจะถูกลงโทษยังไงครับ ถ้าผมผิดระเบียบ